ถ้ากดรองเท้าที่อยากได้ไม่ทันจะทำยังไงต่อ
ร้องไห้
ก็ยอมโดน resale ครับถ้าใจไว
เวลาใส่คือไม่ได้ใส่เพื่อลองอ่ะผมใส่เพื่อเห่อของใหม่
เออขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใส่ใส่แล้วก็นอนนอนแล้วก็หลับเลย
ผมมี mindset ว่าไอ้พวกหน้าตาอย่างเงี้ยจะใส่สบาย
อ๋อเทคโนโลยี
นวัตกรรมไงนวัตกรรมจริงๆเขาอาจจะหลอกเราเฉย
ใส่สบายใส่สบายไนกี้ใส่สบาย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบและยกระดับความเป็น Sneakerhead ระหว่าง สอง ทีม นั่นคือทีม Sneakerhead และ Sneaker ไม่ Head เราจะดูว่ามันจะต่างกันแค่ไหน เราไปดูทีม Sneaker ไม่ Head กันครับว่ามีใครบ้าง
ชื่อจุนครับ เป็น content creator อายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ครับต้นกล้าครับเป็น art director ครับอายุ ยี่สิบหก เหมือนกันครับ
โจ้ครับอายุสามสิบสี่ครับ ตอนนี้ก็ดูแลแผนกพอดแคสต์อยู่ครับ
เอมครับ อายุ สามสิบเอ็ด เป็นเจ้าของเพจ Sneaker On Sight ครับ
ผมจัสครับ อายุ สามสิบเอ็ด ครับ อาชีพเป็นคนทำหนังก็ได้ครับ
รองเท้าไนกี้คู่แรก
เฉียนึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน
Nike Air Force One สีขาว
ของผมเนี่ยน่าจะเป็นรองเท้าวิ่งครับ Nike Pegasus สีเทา
เจโด
เออเปกาซัสรุ่นอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
คู่แรกที่ซื้อเองจำได้ Nike Sky Force Mid แปดแปด
โอ้ย
มันมันเก่ามากคุณไม่เป็นรองเท้าบาสคู่แรกผมไง
ถ้าของแท้นะครับ ไม่มัน Nike Dunk สีขาวล้วนเออ
ของผมถ้าถ้าซื้อเองน่าจะประมาณ สอง ปีที่แล้ว แต่ผมจำชื่อมันเป็น Air Max Fusion something ตอนนั้นแบบซื้อแบบมันราคามันไม่แพงมาก พวกพี่มี Air Max คนละกี่คู่
อุ้ยเชี่ยเยอะเหมือนกันวะ
ศูนย์
เอ่อผมมีหนึ่งคู่หนึ่งเก้าศูนย์ อินฟราเรดสอง
เฮ้ย เบิ้ลเหรอ
Elephant มีเก้าสิบเบคอนเก้าสิบคลอตเก้าสิบสาม
เออ
ร้อยแปดสิบ
อืม
ผมผมน่าจะสองคู่
Air Max Square Light Atmos ตัวหนึ่ง
โอ้โห
ขาวฟ้าตัวหนึ่ง
โอ้โหทำไมคุณจำได้วะ
ถ้าเป็น เอส บี Air Max นี่นับไหมครับ Nike เอส บี Stefan Janoski Max สักอย่างเนี่ยฮะมันมันมีอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
สิบประมาณสิบเจ็ดเออสิบเจ็ดสิบประมาณสิบเจ็ดคู่ได้มั้งสิบเจ็ดสิบแปด
โอเค
ต้องไปรีบ
ใช้มือใช้เท้านับไม่พอ
เออผมมีสิบสามสิบสี่คู่
เอ้ย
เวลาที่ได้รองเท้ามา moment แรกทำอะไรครับ
เอาจริงๆก็ก็เปิดออกมา
ก็
หยิบกระดาษออกถ่ายรูป
ผมจะลองใส่ก่อน
ใช่ใส่ก่อนเหมือนกัน
ผมกระดาษออกก่อน
ผมยังไม่เอากระดาษออก
อ๋อเหรอผมกระดาษออกก่อนเลยแล้วผมก็ดมก่อน
อ่าใช่ครับผมก็ดมเหมือนกัน
คือผมจะดมกลิ่น finishing ของโรงงานว่ากลิ่นเป็นไงอ๋อแล้วสิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือผมจะร้อยเชือกใหม่แล้วก็เวลาใส่คือไม่ได้ใส่เพื่อลองอ่ะผมใส่เพื่อเห่อของใหม่ใส่นั่งทำงานใส่นอนเล่นบางทีใส่นอนหลับ
เพื่อ
เออขนาดนั้นเลยนะ
ผมไม่ทำเลยผมไม่ทำ
ใช่ ใช่ใส่ใส่แล้วก็นอนนอนแล้วก็หลับเลย
ถ้าโชคดีได้รองเท้าที่หายากมา
อืม
แล้วแม่งโคตรแพง
อืม
อ่า
ใส่ป่ะครับ
ใส่
ใส่ครับ
ถ้าเป็นคู่ที่ผมอะอยากได้อยู่แล้วอ่ะผมใส่เลย
ใส่น้อยๆแล้วกันอ๋อผมจะใส่แบบถ้าถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นแบบสมมุติว่างานพิเศษอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่ะอ่า
feel feel นั้น
อ้าวแล้วทำไมถึงถึงใส่ธรรมดาไม่ได้
เย็ดเข้
ผมแค่ไม่อยากให้มันเก่าเร็ว
ถ้ากดรองเท้าที่อยากได้ไม่ทันจะทำยังไงต่อ
ร้องไห้
โอ้โห
แล้วก็นอน
ดู desperate จังวะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็คือปกติมันต้องกดเช้าใช่ไหม
เออ
อ่า
ก็ร้องไห้แล้วก็เดินไปนอน
อ่า
โอ้โห
ก็ถ้าชอบมากคือถ้าชอบแล้วรู้สึกว่าจะเอามาใส่อ่ะจะได้มาแล้วจะได้ใส่อ่ะ
อืม
ก็ก็ยอมโดน resale ครับ
อืม
ถ้าถ้าใจไว้
อาจจะไปตามดูก่อน แล้วดูว่าราคาที่ resale รับได้ไหม ถ้าอย่าอยู่ในขั้นรับได้เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
แหม
ผมรู้สึกว่าถ้ามัน up ไปจากราคาเดิมแบบมากกว่าสองเท่าเนี่ยผมว่าผมรับไม่ค่อยได้ละ
ถ้าอยากได้มากก็ยังรับไม่ได้
ใช่
รับไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ครับ
โอเค
บนโต๊ะเนี้ย
อืม
มีรองเท้าอยู่หกคู่ให้เรียงจากคู่ที่เก่าที่สุดออกก่อนไปจนถึงคู่ที่ออกหลังสุด
เฮ้ยสบายเนาะ ง่าย
เรียงได้เลยเจอ
เนี่ย
Air Max หนึ่ง
ผมรู้ว่าอันเนี้ยหนึ่งผมรู้ว่าอันเนี้ยหนึ่ง
Max หนึ่ง
ผมรู้ว่าอันเนี้ยหนึ่ง
อ่า
อันนี้เก้าเจ็ด
ผมรอผมผมเดาผมเดาผมเดา
เก้าเจ็ดมันแค่รีของเก่าขึ้นมา
ทำไมทำไมถ้าเดาแล้วเหตุผลในการเดาคืออะไรครับ
ดูทรงแล้วรู้สึกว่าทรงมันยังไม่ modern อ่า
อ่า
แม็กวันเก้าศูนย์
เก้าศูนย์อ่ะห้าเก้าเจ็ด
เก้าห้า เก้าเจ็ด
ผมว่าอันเนี้ยใหม่
อันนี้คล้ายๆกับคู่คู่แรก
นี่ดูเทคโนโลยีใหม่
นั้นดูอันนั้นดูใหม่
ของผม
นี่ดูเทคโนโลยีอันนี้ดู
ที่ผมได้จากโรงเกลือ
ผมว่าผมว่าอันนี้ก่อนผมว่าอันนี้ก่อนแล้วอันนี้ค่อยมาเพราะว่า
ดูวุ่นวาย อ่าอ่าอ่า
อันอันเนี้ยอันเนี้ยดูเป็นดูลายลายมันเป็นอัปเกรดของตัวนี้อ่า
อ่ามีตรรกะ
อันเนี้ยจะคิดนิดนึงแต่ว่าเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ พี เด
Pre-day อันนี้ดอน ครับ
อ่าเนี่ยครับ
อ่าอ่าตามนี้ตามนี้ตามนี้
ตามนี้
คำตอบคือคุณผิดอยู่แค่อันเดียวครับ
จริงเหรอ
อ่า
เท่านั้น
จริงเหรอ
อันเดียวอ่ะไหนทำให้ถูก
อันนี้เหรออันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ทำไมผมรู้สึกว่านี่ครับอย่างนี้วะ
คุณอย่าหมกมุ่น
อ่าอ่าอ่า
โอเคครับ
คำตอบคือถูกครับ
เออ
เฮ้ยเย็ดเข้ผมเดาว่า
บอกแล้ว
จากนี้ไปคุณต้องฟังผม
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เก่งว่ะพวกเรามันเก่ง
ผมจะมีรองเท้าทั้งหมดห้าคู่ให้คุณทายว่าชื่อเล่นของมันน่ะ
ชี้ยาก
ชื่อว่าอะไร
เฮีย
โอเค แล้วง่ายไม่รู้เลย
อันนี้อ่า
อ่า
อินฟราเรด
เอ้ย
อันนี้มันรู้อยู่แล้วอ่ะ
เก่ง
อินฟราเรดผมตามผมตาม
อินฟราเรดแบบ red สีแดง
I
งู
N F
F R
R A
A R E D อ่ะใช่
R E D อินฟราเรด
ตอนแรกมันชื่อ
Radiant Red
แล้วก็ไออินฟราเรดเนี่ยมันเป็นชื่อที่แบบ community เขาเรียกขึ้นมาเองอะเหมือนเขาตั้งชื่อกันเองจนสุดท้ายไนกี้ก็เหมือนกับทนไม่ไหวอะก็เอออินฟราเรดก็อินฟราเรดซึ่งต้องสะกดด้วยอินฟราไม่ใช่อินฟราเรดเป็นอินฟราเรดก็คือมี R สองตัว
เอออะไรมาหาแล้ว
อ่ะอันนี้ครับรุ่นนี้คือ
ยากอะ
Air Max หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์
ผมว่าอันเนี้ยผมเดาโง่ๆเลยสีเหมือน Rockman ผมให้เป็น Rockman
ไอ้เหี้ย
ไม่น่านะผมว่าปกติวันไอ้พวกสีอย่างเงี้ยมันจะแบบเอาเอาเซลล์สีมาคำสองสีมาสมาร์ทกัน
อ่า ผมก็
อ่าเช่น
เช่น
Blue Pink
เออบลิง
ไม่ใช่อันนั้นแบ็คพิงอันนั้นแบ็ค
ไม่ใช่
อ๋อ
พิงอันนั้นแบ็คพิง
โทษ
ผมแค่แบบ red red and blue โง่เลยอะ pink and blue อย่างเงี้ยยอม
อ่า
พลิงบลิง
ยอมยอม
ชื่อของมันคือ Ultramarine ครับ
โอ้โห
Ultramarine
สีเนี้ยมันมันพิเศษมาก มันเป็นสีที่เหมือนกับมันถูกคิดมาให้อยู่บนคู่นี้เท่านั้นอะ
เฮ้ย
อ่าอันนี้ครับ
ไอ้เชี่ย
มีสองชื่อด้วย เขาเรียกกันได้ทั้งสองชื่อ คุณถ้าคุณทายถูกสักอันหนึ่งผมให้คะแนน
โอ้โหยาก
ไม่มีทางถูก
โอ้ มันแบบประมาณมิ้นท์ปะ black mint อะไรโง่
ชื่อมันอ่ะจะไม่ได้บอกให้เรานึกถึงสีได้โดยตรง
สีไอ้เชี่ย
ๆผมว่าเป็นปลาวาฬเพชฌฆาต
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยผมคิดเหมือนคุณเลยผมคิดเหมือนเวลเวล
อะ ภาษาอังกฤษชื่ออะไรวะโอ
ออก้าออ
orca whale orca whale
ก้า
กา
อ่ะเฉลยคือ
อ่า
Dusty Cactus
โอ้โหไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่เราอยู่ใน
หรือ Mental
อ่า mental
อ่า mental ยังพอ make sense นะ
ผมว่าสีนี้มันก็แอบพูดยากนะ เพราะว่ามันคือขาวเขียวอะ <laughs> ก็อืมขาวเขียวอะไรเงี้ยเออแต่ผมว่ามันมันเป็นสีที่ลงตัวกับกับตัว เก้าสิบสาม
อืม
ซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่า เก้าสิบสาม ก็สำหรับผมนะ ไม่มีสีไหนก็ที่สวยเท่าคู่เนี้ย
อ่ะต่อไปครับ
คือช่วงนี้ปะ
อืม
อ่ะ
เออใช่
เอาเอาคุณนั้นหยิบขึ้นมาเลยก็ได้
โอเค หยิบของจริงมาดูเลย
no clue อ่ะ no clue อ่ะผมขอโทษ
ไม่รู้เลยอ่ะอะไรอ่ะ
อันนี้ง่ายเลย
นีออน
ถูกครับ
เหรอ
การแค่นี้เลย
เชีย
เฮ้ยคุณเข้าวงการแล้วนะเต็มตัวนะ
อ่ะ
อันนี้นีออน เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสีวอล
เขียวโวล
เขียววอลไปแล้ว แล้วก็เป็นสี signature ของ Nike ไปแล้ว ยิ่งรองเท้าวิ่งเนี่ยเห็นเยอะมาก มันเป็น Air Max รุ่นแรกที่มีพื้นสีดำรูปสุดท้ายครับ
Silver Bullet
เฮ้ย
เอ้ย
first thought อีกละ
ใช่ปะวะ
first thought
นี่คือ first thought หรือใช่อ๋อโอเค
ไม่ไม่มันมีชื่อ Silver แต่ผมไม่รู้ผมจำได้ผมจำได้ว่าคู่นี้หรือเปล่านี่ไง
ทำไมถึงเป็นชื่อนั้นนะ
เพราะมันมีสีเงิน
<laughs> จบ
จบแล้วก็แบบ
จบ บิดบิดคำนิดนึง
วู้พุ่งพุ่งครับผม
อ๋อเอ้ย มันมันดูเร็วมันดูเร็ว
เออดูเร็ว
อ่า
มันดูเร็ว
ดูวู้
ดูเร็วดูเร็ว
อ๋อโอเคมัน
คำตอบคือ Silver Bullet
เอ้ยเอ้ยคุณ
เฮ้ย
ผมเก้าเจ็ดเลเวอร์
คุณเป็นใครเนี่ย
คือ inspiration ของมันมันคือรถไฟหัวกระสุนน่ะ
อืม อืม
ของญี่ปุ่นเนอะ
อืมใช่
มันก็เลยว่ามันเลยชื่อ Silver Bullet
อันนั้นคือ inspiration หลักๆ ซึ่งมันก็จะมีตัวเสริมว่าแบบมันมี inspiration มาจากจักรยาน mountain bike อะสมัยก่อนอะ
อืม
มันจะเป็นสีเงินเงินอย่างเงี้ย เหมือนกัน มันก็อยู่ใน mood board หนึ่งของดีไซเนอร์ แล้วก็เอ่อหยดน้ำ เขาบอกว่าเหมือนหยดน้ำอะไรที่มันหยดแล้วมันแบบแตกเป็นวงอะ
บุ๋ง
บุ๋งอะเออ
อ่า
เออ
ผมจะมีแบบไอ้แพ็คคิดเอาไว้แบบขัดรองเท้าแต่จริงๆปกติจะไม่ค่อยได้ขัดบ่อยเท่าไหร่
หลักๆของผมคือต้องใส่ เพราะว่าถ้ามันไม่ใส่พวกไอ้พวกวัสดุเนี่ยมันจะมันจะตายอะโฟมมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะกร่อนไปแต่ถ้าเรานวดเนี่ยมันเหมือนได้ใส่ความร้อนไปกับมันนะมันก็ยังยืดหยุ่นอยู่ คือถ้าคู่ไหนรักมากๆอะถอดถอดปุ๊บจะเก็บอะจะดูก่อนว่าเปื้อนเปล่าถ้าเปื้อนปุ๊บจะทำความสะอาดเลย แล้วค่อยเก็บ
มีเซ็ตขัดรองเท้าเหมือนกันแต่ว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะไม่ได้มีจนกระทั่งแบบช่วงหลังๆเนี่ยที่แบบอ๋อเอ้ยมันดูแลกันแบบนี้เว้ย
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะแบบสมมติมีรองเท้ามาอ่ะมันเริ่มแบบเปื้อนๆเก่าๆโคลนเยอะฝุ่นเยอะแล้วก็
อ่า
ไม่ล้าง
โยนไปซะ
ซัก
ผมมาตรฐานเลยผมแบบเอ่อผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์อ่ะ
อ่า
แล้วก็ฉีดฉีดขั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 ด
เวลาที่โดนเหยียบรองเท้าจะรู้สึกยังไง
อืม
ไม่เคยพอใจเลยอะ แบบไม่เคยเลยนะ
<laughs> ไม่เคยพอใจไม่มีอะไรทำให้คุณพอใจเลยในสถานการณ์นี้
ใช่
รู้สึก
อ่าเฮียแม่งเปื้อนแค่นั้นเลย
เออถ้าอ่ะเป็นสองสองกรณีสองกรณีถ้าไม่ตั้งใจก็โอ้ยเชี่ยเอ้ยเปื้อนว่ะแต่ถ้าตั้งใจคือมึงเป็นอะไร
อ่า
อ๋อ
อ๋อไม่มีไม่มีตรงกลางไม่มีตรงกลาง
เอา
เออ
ถ้ารู้ว่าตั้งใจอ่ะแล้วส่วนใหญ่มักจะเป็นการล้อเล่นจะโกรธที่สุดเลยมันแค่รู้สึกว่า
อืม ทำทำไม
ทำทำไมมันมันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วหรอ
เออ มึงทำไปทำไมมึงทำเพื่ออะไร
ผมจะไม่ค่อยอะไรกับคนรู้จักเท่าไหร่แต่ถ้าแบบเป็นคนแปลกหน้าก็จะแบบ
อ่ะ อ่า
ทำอะไรแต่ว่ากับคนรู้จักตั้งใจไม่ตั้งใจแต่ตั้งใจก็จะจะด่าแต่ไม่ตั้งใจแบบไม่เป็น
เหมือนกัน
<laughs>
ไร
อ่าทีมเดียวกันทีมกันผมวัดความตั้งใจไม่ตั้งใจ
อ่า
มันเกิดขึ้นแล้วทำอะไรไม่ได้
ถ้าอุบัติเหตุอะไรมันรู้สึกเหมือนแบบมันรู้สึกเหมือนเวลามีคนเดินมาชนไหล่อะมันก็จะเฮ้ยใครวะอ่ะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่แวบแรกมันก็จะหัวเสียแหละเออแต่ว่าก็
อืม
can let it go easily รองเท้ารุ่นใหม่ที่ล้ำๆหรือรองเท้าคลาสสิกเรโทร
ผมเป็นสายคลาสสิกว่ะ
ตัด
ของผมอ่ะแล้วแต่คู่มากพี่คือถ้าเกิดว่าเป็นคู่แบบพวกแบบจอแดนหรือว่าพวก Air Max อะไรเงี้ยก็จะชอบแบบคลาสสิกแต่มันมันจะมีแบบพวก
อืม
Nike ที่แบบอยู่ดีก็มารุ่นอะไรไม่รู้แบบมั่วซั่วแต่ว่าสวยอันนั้นก็จะชอบเหมือนกัน
ผมค่อนไปทางรุ่นใหม่เพราะผมจะตื่นเต้นกับเวลามันมีเทคโนโลยีอ่ะ
อืมผมคล้ายๆกันมั้งผมเอาหมดโลภชิบหาย
เออใช่
คือคำถามคืออะไรแต่คือกูเอาหมด
เออ เออว่าหมด
ผมเป็นสายมั่วซั่วไปเลยอ่ะไม่ก็แบบ
<laughs>
แต่ว่าผมมี mindset ว่าไอ้พวกหน้าตาอย่างเงี้ยจะใส่สบาย
อ่า
อ่าพอเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไอ้พวกแบบ นวัตกรรมไงนวัตกรรมจริงๆเขาอาจจะหลอกเราเฉย
ใส่สบายใส่สบาย
ใน
ไนกี้ใส่สบายเอ๊ะ คำถามต่อไปนะครับ Air Max รุ่นไหนใส่สบายที่สุด
ผมให้ เก้าศูนย์
เฮ้ยสบายกว่าอันนี้เหรอ
อันนี้ไม่เคยใส่
อ่ะ <laughs> เท่าที่ผมเคยใส่อ่ะเอาสบายสุดอ่ะผมว่าอันนี้
เออ
Air Max สอง สองพันยี่สิบเอ็ด
ถ้าถ้าเกิดเลือกกันผมเลือกไอ้ตัว เอส บี ผมอะที่มันเป็น Air Max อะ
อ๋อ
Janoski อะแม่งเบามากเว้ยแล้วก็นุ่มด้วยเป็น
อ่า
เอส
อ่า
บี ที่ที่ดีมากแต่หาไม่ได้ละเดี๋ยวนี้
อืม
เฮียผมนึกไม่ออกเลยแต่ว่าถ้าดูจากตรงเนี้ยผมว่าไอ้แบบเนี้ยสบายสุด
ตอนนี้ถ้าถามผมเป็นเบคอนยังได้เบคอน
อยากได้ Air Max วัน
ของผมเป็นเก้าสิบเจ็ดมั้ง รู้สึกว่าดีไซน์มัน timeless ดีมันดูแบบเหมือนจะคลาสสิกแต่ก็ดู futuristic ในตัวเดียวกันอะดูแบบซื้อมาดีน่าจะใส่ได้หลายปีโดยที่ไม่เอาเทรนด์มาก
ก็พอถือได้
มีอยู่คู่เดียวครับ Air Max ที่ดีที่สุดในโลก
อะไร อะไร ผมขอฟังหน่อย
ผมขอฟังหน่อย
<laughs> เอ้าชอนไม่ได้สปูนไง
เอ้าแน่นอนแต่มันของผมอ่ะเนี่ยของผม
ใช่ เอ้า
แล้วของคุณด้วยเหรอ
ผมก็ชอบด้วย
ผมอยากได้พัตตาสีส้ม
คุณอยากได้สีส้มเหรอ
ใช่
ไม่สีอยากได้สีดำ
พัตตาสีดำซึ่งไม่มาแล้ว
ครับ
อ่า
พัตตา สีดำ คือทำไมมันไม่ขายทั่วโลกก็ไม่รู้ ตอนนี้อยากได้คู่นี้มากที่สุดเลย
ไม่ได้ฟูโรซ่าสักอย่างเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นโมเดลนี้ก็คือ Run Running Club สักอย่างว่ะสีมันเหลืองๆแดงๆน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
อ่า
คู่สีมันสวยอ่ะ
ปัจจุบันและเวลานี้นะที่คิดว่ายังอยากได้อะ
อืม
คือพัตตาแต่รู้สึกว่าอยากได้สองสีคือส้มกับฟ้า
ม่วงอ่ะ
ให้คะแนน sneakerhead ตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบ
โอ้ย
ต้องให้ไหมสามแล้วกันสาม
ครับ
ทำไมสามทำไมสาม
ก็รู้เรื่องบ้างแล้วก็รู้ว่ารองเท้าอันไหนมันมีคุณค่าบ้าง
อ่า
ถ้าถามผมผมให้ตัวเองแค่ห้าเพราะผมรู้สึกว่า
เออ
มีบางอย่างที่ผมสนใจและบางอย่างที่ผมไม่สนใจอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องเป็นตัวลึกตัวจริงขนาดนั้น
หนึ่งจุดห้าแล้วกัน
หนึ่งจุดห้าผมสองพอรู้บ้างพอจะอยากได้รุ่นที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยคิดว่าสวยนะอันนี้แบบเฮ้ยไปค้นดูมีเทคโนโลยีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รู้จำได้หรือรู้เยอะอะไรขนาดนั้น
ผมไม่รู้ผมจะให้ยังไงเท่าไหร่ให้ตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่ารองเท้าแต่ละกลุ่มมันมีแฟนพันธุ์แท้อยู่
อืม อืม อืม
ถ้าจอแดนเนี้ยก็จะมีสายลึกเลย เออผมคงให้ตัวเองสักประมาณห้า
อืม อืม
เต็มสิบ แต่ถ้ารองเท้าวิ่งอ่ะผมให้ยี่สิบเลย
อืม อ่า
เฮ้ย
ผมบอกเลยผมยี่ผมยี่สิบเต็มสิบผมเลยให้คะแนนตัวเองไม่ถูก Air Max เองเนี่ยผมให้แค่ประมาณ
อืม
ผมอยากที่จะให้ห้าแต่ผมว่าผมได้แค่ประมาณสาม
เออ
แล้วรองเท้าอย่าง Air Max เองมันเป็นรองเท้าที่มันผ่านการเวลาผ่านประวัติศาสตร์มาเยอะมากอ่ะจนเรื่องราวมันแบบมันถ้าเป็นหนังสือมันก็มีหลายเล่มแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออการที่เราจะรู้ทุกบรรทัดเนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่มิอาจ
อืม
ขอบคุณ Sneakerhead ทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้นะครับ ใครมีคำตอบอะไรที่ต่างจากทุกคนตอนนี้แปลกๆ คอมเมนต์ให้ดูหน่อย และอยากรู้ว่ามี reaction ที่ต่างกันยังไง วันนี้ผมเอมจาก Sneaker On Sight และ Friends ทุกคนขอลาไปก่อน
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีครับ ยกหน่อยยกยก
อ่า
หนึ่งสอง
เจอกันครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
อย่าอย่างเงี้ยอย่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เฮ้ย